สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ก่อนเข้าไปรับชมคลิปนะครับ ฝากกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอให้รับชมคลิปอย่างมีความสุขครับ
せーの。
ก็ลงก่อนนะพี่
โอเค เรียบร้อย
ต้องตัดลงบนนะพี่เนี่ยแหละตัดอ๋อไม่มีคนละ
แฟดอีกก็เออาร์แม่งแฟดเลยอะโหดเกิน
มารูนจริง
ไม่เป็นไรไม่ทัน พี่ยังไม่ได้ขวดเลย พี่ทำรองเท้าก่อนเนี่ย อ่ารู้เลยวะ รีเจนด้วยวะ
ไม่รู้อะ
ถ้าแฟดมานี่เอาเลยนะเนี่ยพี่ พี่เอาเลยถ้าแฟดเข้ามา skill อะ อ่ะฮะเรียบร้อยกูตันไม่โดนเวอร์ไปแล้วปัญหาโลกแตก
เคลียร์ไม่ตายว่ะ
พี่เดโดดนี่เหมือนฮันก้าโดดใส่เลยวะให้ล่างเนี่ย
อันโดดไหมพี่
โดนโดนโดน มันเหมือนฮันก้าโดดจริงๆนะเว้ยพีเดเตอร์ล่างเนี่ย
ใช่
แต่ฮัตก้าที่เจอวันนี้แม่งโคตรโกงเลย ตอนมันโดดมันเป็นอมตะด้วยเว้ยไม่มี damage ทำอะไรไม่ได้เลยอะ ตอนโดดใส่อะ
ไม่ใช่ไง
เออแม่งโกงจัดเลย
โดดแล้วถ้ามีคาราฟ้าฝั่งตรงข้ามเฟียด้วย
เฟียไม่พอมันบังคับให้มาตีเว้ย
ทำอะไรไม่ได้ เออ
ศัตรูหายไป
แต่ถ้าไม่มีกระทาฟ้ามันจะวิ่งออกเว้ยแต่ถ้าแต่ถ้ามีกระทาฟ้ามันจะวิ่งเข้าหาเว้ย
ไง
โคตรเท่อะ น่าสนใจอะน่าหยิบมาเล่นมากเลย
ไปหามึงแล้ว
ยิ่งเลือดเลือดลดยิ่งตีเร็วตีแรง
ใช่มันโหดอยู่แล้วฮันก้า
ศัตรูหายไป
เขาเล่นยืนกลาง
เอาเล่นอะ
แล้ว
มิดอันดับหนึ่ง
challenge เวล challenge เวลสุดท้ายรู้สึกว่า
เลือดแบบ ครึ่งหลอด
damage skill เพิ่มขึ้นแล้วมันมีท่าหอกแบบเป็น damage จริงอะ ไอหอกไฟอะ
ไม่จริง
ต้องถามผมนี่เล่นบ่อย เล่นแต่โดต้าหนึ่งแล้ว
ตัวมันเกรียนมากเลย
คือกู
มันติด
แต่ก่อน
เห็นพี่บอล
อันดับ
มันไม่มี skill
เล่นแล้วกูจะ
ในเนี่ยพี่
ปลดอาวุธนะเว้ย
ร้องไห้อะ
ในในในเนี่ยมันเป็นอันดับหนึ่งอะตอนนั้นมันติดอันดับอะ
ฮัตฮัตก้ามันไม่มี skill ปลดอาวุธนะแต่ก่อนอะ
เอาจริงนะกูเห็นพี่บอลเล่นแล้วจะร้องไห้นะ
ระวัง
ไอ้แมงเข้าพี่
ไม่น่าตาย
ไม่เหลือ โอ้ยแฟดข้าง
รู้นะ
ตัดรูนะ รูบน
ตัดไปบนแล้ว
ทันปะวะ
ผมวิ่งไปเรื่อยๆวอร์เดนมา
มามาเรียบร้อยที่เรา
รอดยากว่ะ โอ้ไม่ออกตีไม่ได้ว่ะอ่ะพี่นุ้ได้แฮกอะ
ตายด้วย
ศัตรูกำลังไปเลนกลาง
ตายได้เลย
เอาวะวิ่งคู่กันไปเลยวะ
ไม่เป็นไรถ้าหมาไม่เห็นมันก็ทำอะไรไม่ได้ damage เบา
เออมาเบา
แต่นกจิกมึงอาจจะตาย
แต่นกเห็น
อ้าวไม่เดินขึ้นมา
รอด
ถามพี่ถามเขา
มัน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 ถ้ามันเดินขึ้นมาสอนได้นะ
มันหาไม่พอปอนเดี๋ยวเดี๋ยวมึงก็ด่ากูอีก
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
แก้หวาน
ระวัง
เฮ้ยคล่องใจปะเขาชื่ออะไรวะ
ยังไม่จบ
เออมันพี่เป็นคนที่แบบพอจะนึกอะไรแล้วมันคาใจแต่มันทำอะไรไม่ได้เว้ยมันต้องให้แบบรู้อะเออแล้วก็น่าจบเลย
นำในคนดู
เตะผมไปได้ไหม
มึงต้องรอว่ะ
ไม่ทันละ
มันมืดอะ
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
อยู่ใกล้ๆเลยคลิปมันเยอะนะ เอาวอร์เดนมาซับอ่ะนนท์ยืนกลางแทนพี่มาหน่อยดิ
เออมาแล้ว
พี่มาเล่นบนละ ระวังนะเว้ย double damage นะไม่ใช่นี่ว่ะ walk นี่ว่ะเออเออได้ walk มา โดน
บ้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
ระวัง
ไม่มีวาร์ปนะเพื่อน
เออต้องฆ่าแล้วพี่เจ
เกิดเพนพีเดเลือดมันร้อนนะ
เออเรียบร้อย เอ้ยได้นั่นน่ะ ทีเดียวเออ
ก็ได้ก่อนวะ ดูล่างพี่นุล่างก่อนเปล่า
รุ่นล่างแต่ไปเลย เอาไปเร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวไปเล่นเลยเดี๋ยวพี่มาเล่นบนละ
เฮด
หาหกก่อน ไปอยู่กลาง
บนโดนวะบนโดน วาร์ปเลย warp warp อยู่ไม่มีอะไรไว้หน่อยหรอวะนะ ไม่อันติไปเลยวะ
นนท์ไอ้ปอนปอนปอนเดินมาหน่อยลาไม่มีเกิดละ
กำลังไป
จะเอาใครเอาใคร
ลาเกิดไปแล้วเนี่ย
เอาไปไปผมไป
ใช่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 
เล่นได้ไหมพี่
ร้านยิงเลยก็ได้นะ
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ไม่มีปืน
เฮ้อ เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
ศัตรูหายไป
เจ็บ
ระวัง
ฟอกแม่เฮีย
รอรอเดี๋ยวพี่เตะไปเดี๋ยวพี่เตะไปเดี๋ยวพี่ไป
อ่า
การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า
ตาลาลาตาตาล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 าตาตาลา
คนอื่นปิดโยนไว้หมดเลยนะเหลือแค่ปอนไว้ก่อน เดี๋ยวรอพี่บิงก็ปิดเลยแล้วกัน
ยาวๆอะจนกว่าเออไม่ผมเล่นเจ็ดทีแรกไง เผื่อไอ้นี่ เผื่อให้พี่เตะอะไร
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ขอดูมานานหน่อย เอ้ย
ลาไม่มีเกิด
สัตว์แรงชิบหายเลย
ทำต่อกันดิ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
บนแตกว่ะ
ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
ศัตรูหายไป
รุ่นล่างจริง
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ดีในกลาง
พี่นุบิงยัง
ยังยังยังตอนนี้ได้ช้าปกติได้แล้ว
เดี๋ยวขอหาเจ็ดแล้วแล้วค่อยหวัด ให้เพื่อนหวัดนะ
ประมาณห้าร้อยอ่ะน่าจะได้อีกกองหนึ่งน่าจะได้ละ
เล่นล่าง
เสียงขึ้น
รอซ้อมพี่นุแม่งหายหมดเลย
รอให้มันเล่นดิ
โอ้ย
อยู่ล่างเหรอวะ
เดี๋ยวแม็กแมนอยู่กลางอ่ะ
กันเวท พีดีเอลเดอร์
บัตรชลิตเอลเดอร์
หายไปเลยที่แฮก
หลังไปปอนมันเดินหลังกับพี่ดิ
ศัตรูหายไป
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
วอลเล่นวอลเล่นเดี๋ยวเราเอาวอลเล่นนะ
มีวาเดน
มันบินบ้าน
เออเอาวอร์เดนนี่แหละ
เฮ้ยแฮกไม่รู้
ไฮแฮก
แฮกแฮกแฮกก็จะตายนะเมื่อกี้ที่กูไล่ฆ่าไปอ่ะ
นั่นแน่
เล่นได้
มันไม่มา
เปิด
ปิดหลังวอลเล่นให้แล้วปิดหลังวอลเล่นให้แล้ว
ไอ้นี่เขียวด้วย
เด็กๆไป
เอาไว้หมอย
เฮ้ยดีไหน
น้อง
อ้าวเหี้ย น้ำเหม็นไม่พอ ไอ้สัตว์
ไอ้ปอนไอ้เวน
พี่ทำตัวถึกทำไมอ่ะ ทำตัวถึกทำไมอ่ะ
กูผิดอะไรอ่ะกูก็กูตัวสเต็งอ่ะไอ้
damage ไม่พอ damage ไม่พอ
เอาไร
ว่าว่า
ตุ้มเรียบร้อย
เจ็ดยังวะ
เดี๋ยวลายยังไม่เกิดมั้ง
รอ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 
เห็นแล้วเห็นแล้ว
พี่บิงอ่ะเอาไงคอมสองหรือว่าเอาชุดเดียวตัวหนึ่งไปเลยชัวร์
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
แฮก
หนึ่ง
ๆย
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
อยู่มานานไหม แล้วมือมันทองวะอ๋ออันตีอ่ะ เอาดิวิ่งแถวนี้ที่ปองก็ดูดยาวอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
อ้าว สัตว์
พี่เล่นต่อเนี่ย
เดี๋ยวไป
ไม่ได้พี่
ห้าวิเกิด
เออไม่ได้แหละเมื่อกี้
ว่าไม่มีอ่ะวิ่ง สามสิบวินะเดี๋ยวไปดันกงดันกลางอะไรก่อนเดี๋ยวค่อย
ได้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 
เขาได้ทำเปิร์กว่ะ ถ้ามันอยู่กลางอ่ะ เข้ากลางจะแตกว่ะ
พี่เดินไปเหรอ
แตกก่อนแน่
ดีได้
เฮ้ย
ไม่ทัน
ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเข้าแล้ว
ล่างโดนปะเพกเรเดอร์
เพถึกอยู่
ได้อยู่นะ
ไม่ต้องรอ
พี่เข้าก่อนนะ
อ่า ไม่ต้องรีบคอมนะเล่นไปชุด
อยู่บนหมดมั้งแม่ก็รอซ้อมพีเดย์เปล่า
มะนาวไม่พอนะเว้ยใจเย็นนะพี่รอรูนอีกชุดหนึ่งอะ
ผมมาใจเย็นอยู่แล้วพีเดย์มาดิ
ยี่สิบวิอะ
โดนไทยด้วยไอ้เหี้ย
โดนเสียแล้ว
พูดปุ๊บลุยปั๊บเป็นไงล่ะ <laughs>
ใจเย็น มึงอะใจเย็นไอ้เหี้ย
พี่ขอรุนบนนะ
เอาเลย เหี้ยแฮกกระถาฟ้าด้วยกูชุดเดียวหายไปเลย
ปอนปอนปิดโยนเลย
โอเค
เออมันมันเห่าอ่ะแต่เป็นแม่น่ะ
เห่ามันเห่า
ไม่ดูตัวเอง
เอ้ยเพื่อนมึงอย่ามาบังทางดิ
ไม่ดูตัวเองเลย
ออกไม่ได้
ระวัง
มันออกไม่ได้ กูเดินมาข้างในเดี๋ยวก็ตายอีก เอา ออกไปสิพ่อ
เอาปะพี่เข้าไปก่อน
ไอ้เหี้ยแทนที่จะได้วาด
อ่าแล้วแมนล่ะ วอร์เดนพี่โน้
โอ้โหโดนกูเฉยเลยเมจิกเบด
รอได้นะ
ใจเย็นๆ
กำลังวิ่งไป นี่โดนนกเอี้ยงจริงอยู่ป่ะน่ะ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ไอ้ปอนวาดไอ้เหี้ย
ระวัง
อ้าวหมด
หมด
ต้องแดมป่ะพี่โน้ เอาคีป่ะ
แฮกอยู่ล่างขวาตรงตรงรูนอ่ะพี่เห็นแวบๆตะกี้นะ
เห็นทางนี้
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
เอาป้อมล่างละ
ตรงนี้มีหวาดส้ม
ระวัง
เอาปะ
ได้
โอเคแดมอ่ะ วอร์เดน
เซฟไว้ให้
บ้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
เด็กๆไปน้อง
ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้วเฮ้ย
ไอ้บนวะบนวะบนวะ
ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
ลาไม่อยากยุ่ง
แฮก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 นนหลัง
แฮกแฮกเออ ไม่แฟดมา สาดเลยเฮีย
ดูมะนาวไป
ไม่ได้ มานาไม่ได้อัพนำ ดูดเหมือนไม่ลดอ่ะ
อย่ายอมแพ้
อย่านะ แม้จะร้อง
ในข่าวลูกพี่เราร้องเพลงนี้นี่
ใครอ่ะ
มึงก็รู้ว่านี่ที่นี่ที่ไหน หมายถึงใคร
เฮ้ยเฮ้ย
ที่นี่บราซิล
เออบอกถึงลูกพี่ยุทธอ่ะ
เออเห็นแล้ว
แล้วผมจับขาให้มาเลย
ลูกพี่ยุทธร้องเพลงอย่ายอมแพ้ไงจำไม่ได้เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยวิ่งแล้ว
ร้องทำไมอ่ะ
มันวิ่งหนีวิ่งมาหากูวะ
กูไม่รู้
เออวิ่งหนี
วิ่งหนี
มันร้องบอกใคร
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่เห็นไม่เห็นคลิปนายเมื่อกี้มีคลิปมันนี่มันนี่
ก็บอกแล้วใจเย็น
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
อะไร
บอกกูใจเย็นกูเห็นมึงใจร้อนอยู่คนเดียวพี่เด กูก็วอล์กอยู่มันไม่ได้เห็นกูเห็นมึง เฮ้ยเฮ้ยลาติดมา
เสียงแบทแมนวิ่ง เออ
เฮ้อ
น้องเธอนะ
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
แค่แฮก
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
กูยังลูก
มะนาวพี่ไม่พอนี่วะ
ปวดนะมะสักกึบมา เหยียดเคเป็นหน้ากากไอ้สัส เปิดหน้ากากต่อยอย่างเงี้ย
อ๋อถึงว่าทำไมคอมแบทแมนไม่ตาย
ใช่ ต่อให้
ไม่ตายไอ้เหี้ยมึงดูบูท
มีจอกก็ไม่ตาย ฮอน
บูทแดงกันเวทแล้วก็ขึ้นสเต็งมาชิ้นนะ
ไม่ตายไม่ตาย
มีบัตรชาลีดี
ของสแต็กสเต็งมันเยอะ
ไม่ออกเจาะเวทก็ไม่ตาย
ไม่ตาย
เฮ้ย ป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
ไปไหนเนี่ยไปบนละ
พี่กลับบ้านซื้อเห็ดน่าจะไปหาไอเนี่ยหาแดม
แฮกแม่งเล่น เวทสุดสายเลยวะ
เอ๊ะน้อง
มึงเรียกกูเฮียกูอยู่ไกลบิงกูก็ไม่มี มันตัดรุมบน
อืม
แค่วาด
พี่ว่าแฮกน่าจะมาตัดรุนบนป่ะ จะผ่าทันพี่ก็น่าจะเข้าทันอะ
แม่มันจังหอมฉุย
บิงสุ่มด้วยนะกูอ่ะ
ป้อมกลาง เอ้ย
ของจริงอ่ะ
เดี๋ยวไปเอาอ๋อที่บนแล้วนึง
หมดกัน
ที่บนแล้วนึง
สุดจอพอดีพี่เกือบคลิกไม่โดน
นึกว่าสุดจัดจะพูดอย่างนี้เลยอีกสุดจอยไหมโอเค มันหนีไม่ได้โดนพีเดกระโดดอะ
ตรงนี้มีหวานนะ
ถ้าโดนนะนะ
แป๊บนึงแป๊บนึงรอรอรอช่วยช่วยแก้หวานหน่อย
สแกนตรงนี้หน่อยมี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  พีเดกูจะล่อลายอีกแล้ว
ตีมันดีแล้วเอ้ยพี่เดบอก
กูตีจับสองอันติไอ้สัตว์ ไม่เอากูตายเลยวะ
อ้าวแดมห้าว
อ้าวน้อง
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
แล้วไอ้แม่แมนอยู่ล่าง มีหว่าปะวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
ตรงนี้แก้ไปแล้ว ไม่มี อืม
มืดไปก่อนใช่ไหม
เกือบแล้วนะ เออ
พี่เดย์ที่นี่แม่งโดดเหยียบไปเรื่อยหมดเลย
ลุนล่าง อะไรวะ
โดนบอลโดนบอลดับเบิล
โอเค แครแคร
เฮ้ยแฮกว่ะ ไม่เอาเลยว่ะกูโดนชุดเดียวหาย
ดู ดูพีเดกูดิ
ชิบหายกูเจอแบทแมน
พี่แกตามตามตามเลย
เหี้ยตามตามมาเองเลย น่าจะวาร์ปกลับแล้วพี่ว่าแม่งก็อยู่ในป่าแถวๆเนี้ย
แฮกสารแล้วนะ
โอเค
แฮกแม่แมนอยู่ล่าง
ไปไหมไปไหม
ออกคำออกของข้ามขั้น หน้ากากเราค่อยมาทวินเบด
ไปไหม
อย่า
สองอันติไปดิ เอาเขียวกันกันเป็นแมนตีไอ้เชี่ยกันก็ไม่ได้ไอ้สัตว์
ไอ้นี่มันโหดเอง
ให้เป๊ปดีกว่า
ไม่เอาไม่เอาพี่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 ไม่เอา
เอาให้กูเนี่ย ยิงยิง บี เค บี
ไปไหนดีวะเนี่ย ที่นุตายหาอยู่เหรอ
อ่าไอ้เหี้ยเอาให้เป็นรู้ไปแล้ว
เฮ้ย ป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
โอ้
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ
ดับเบิลโนต
ตกลงคนหรือขี้วะ พีเดสแม็กดาวไอ้เหี้ย
พี่เดย์มึงเดือด ไปแล้ว
ออกไปหนึ่ง
อ้าวโปกู
ว้าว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 ศูนย์ศูนย์เจ็ด
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ว้าวว้าวว้าวสุดจริง
ชื่อเป็นหาจริงนะเว้ย
ว้าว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 เลยนะ
อ้าวแฮกศาสตร์ไปแล้วนี่
เออ สาดแล้วสาดแล้วสาดแล้ว วืดว่ะ
โดนไฟเผาอยู่ดิไอ้สัตว์
ปีนหน้ากากไม่ได้ด้วย
ตีกูดอกเลย อ๋อพี่เด
ไอพีเดกูข้างแล้ว
เอาวะเอาวะเอาวะโอ้ตีแถบทิ้งด้วยเอาดิเอาดิ มันลงน้ำหนักเดินมากไม่ได้นะหมอปวดถ้าเดินแล้วปวด
เออ
อืมสะโพกมันเคลื่อน แล้วก็หัวกระแทกแรง
อ๋อคนที่ออกนี่คือ
พี่โน้พี่โน้พี่โน้
รถบรรทุก
วอร์เดนเหรอ
อ่ะไอสัตว์
เออ
กูไม่ได้ถามถึงรถอะไรที่ชนกูถามตัวที่ออกคือวอร์เดนเหรอเอ็มเมอร์วอร์เดนออกอะที่แรกนึกว่าแดมออกอะพี่อ่าน
เออ เออ
พี่ลองมาต่อยไอฮาราดูดิ
ชื่อผิด ได้ดิพี่น้องขอพี่ก็จัดให้เลย
อะไรเข้าเลย
จะจุกทำไม
เฮ้ยมันฆ่าเพื่อนเราอะพี่
ใช่ใช่
เป็นไงล่ะชวนต่อยลาเป็นเหตุ
<laughs>
เอาแม่งเลย แรงๆเลย เหี้ยนอนตาย จับขา เรา
กูว่าไม่รอด อ่ะลาไม่มีเกิด
ย่า
ก็พี่หนูขุดไป
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ
เออ ไอ้ที่ชวนกันไปต่อยลานะ
เออ <laughs> พี่นุ้ต่อยลาวปะ เดี๋ยวจะเชื่อ
ลองต่อยลา
ของพี่มีแค่นี้ชวนกูต่อยลาแล้ว
เฮ้ย ป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
พับจีนะพี่
ได้ได้ได้จบนี้ได้
จบเนี่ยเขาเรียกพับจีหน่อยเออเดี๋ยวผมไปนู่นห้าโมงอะ เอาวะเอาตันวะเดี๋ยวกูตันสวน
You do as your master
สบายสบาย
พี่เดควายป่า
คิวเออพี่เดียวควายป่า
แล้วโดนใส่แล้ว สับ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 
I live again.
I live again
โอ้ยลืมบอกเลย
อ่าเกมบัก
เรียบร้อยเกมบัค
เหี้